ผมก็ผมนาย Shorty Bluejova กับ King Arthur Legends Rise อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับมีตัวละครใหม่มาแนะนำนั่นก็คือ อิเวอเรท นักเวทสายโจมตีที่มีทั้ง buff และ debuff ยุบยับเต็มไปหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดโจมตีติด critical ได้นี่จะได้รับโบนัสเต็มไปหมดเลยครับผม ใครอยากได้แล้วก็ไปเปิดกาชาปองหากันได้เลยนะครับ ยังพอมีเวลานะครับ หมดเขตประมาณวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้นะครับผมทีนี้เรามาดูความสามารถของเขากันบ้างดีกว่าครับ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเราเปิดกาชาปองมาเราจะได้เป็นหนังสือน้ำแข็งนะ ถ้าผิดขอโทษด้วยกันแล้วกัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวอธิบายทั้งสามหนังสือเลยว่ามันมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ ก็มาเริ่มที่น้ำแข็งก่อน ท่าแรกนะครับ เป็นท่าเข็มวิเศษเสาน้ำแข็ง อันนี้โจมตีศัตรูหนึ่งตัวสองครั้งนะครับ แล้วก็จะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะมอบ debuff เครื่องหมายให้กับศัตรูครับ เครื่องหมายก็คือลดพลังป้องกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ และลดอัตราหลบหลีก สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน skill ที่สองครับจิตแห่งความหนาวเย็น อันนี้คือ buff ตัวเองนั่นแหละครับ ก็จะมีทั้งการเพิ่มความเสียหาย critical ขั้นสอง เพิ่มโอกาส critical ขั้นสอง แล้วก็เพิ่มความแม่นยำของเอฟเฟกต์ขั้นสองนะครับ และก็มีการสุ่มมอบเครื่องหมายแก่ศัตรูสองตัวด้วยนะครับผม และ skill สุดท้ายคือโจมตีหอกน้ำแข็งนะครับ อันนี้คือโจมตีศัตรูหนึ่งตัวสามครั้งนะครับ เมื่อโจมตี critical และถ้าเกิดว่าศัตรูมีเครื่องหมายติดอยู่ด้วยนะครับ ก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมไปอีกหนึ่งครั้งทันทีเลยครับผม ทีนี้เรามาดูหนังสือธาตุไฟกันบ้างดีกว่าครับ skill แรกครับผมเข็มวิเศษเปลวไฟโจมตีศัตรูหนึ่งตัวกับศัตรูอีกหนึ่งตัวแบบสุ่มๆนะครับ และก็จะมีการมอบเครื่องหมายให้กับการโจมตีครั้งสุดท้ายด้วยนะครับ skill ที่สองดาบเพลิงเวทมนต์ครับโจมตีศัตรูหนึ่งตัวสามครั้งนะครับ และถ้าครั้งแรกติด critical ขึ้นมานะครับ ตัวเองก็จะได้รับ buff เพิ่มความเสียหาย critical ไปเลยขั้นสามนะครับ แล้วก็จะได้รับเพิ่มโอกาส critical ไปด้วยขั้นสองนะครับ และการโจมตีครั้งสุดท้ายก็จะมอบเครื่องหมายให้กับเป้าหมายเป็นเวลาสาม turn ครับ skill สุดท้ายดาวตกหอกเพลิงครับ อันนี้โจมตีศัตรูทั้งหมดเลยครับผม และเมื่อโจมตี critical นะครับ และเป้าหมายเนี่ยมีการติดเครื่องหมายขึ้นมา จะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมหนึ่งครั้งนะครับผม ทีนี้มาดูหนังสือธาตุลมกันบ้างดีกว่าครับ ธาตุแรกนี่จะคล้ายๆธาตุไฟเลยนะครับ ก็คือโจมตีศัตรูหนึ่งตัวกับศัตรูอีกสองตัวแบบสุ่มๆนะครับ การโจมตีครั้งสุดท้ายมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมอบเครื่องหมายนะครับ จะต่างกับอีกสองหนังสือแล้วนะ อีกสองหนังสือเนี่ยเขาจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอด แต่อันนี้คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน skill ที่สองครับ จิตแห่งลมเหนือครับ อ่ะ อันนี้คือ skill buff นั่นเองครับ เพิ่มความเสียหาย critical ขั้นสอง เพิ่มโอกาส critical ขั้นสอง เพิ่มความแม่นยำของเอฟเฟกต์ขั้นสองนะครับ และมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะสุ่มมอบเครื่องหมายแก่ศัตรูสองตัวนะครับ และ skill สุดท้ายดาวตกหอกพายุครับ อันนี้คือจะโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับ เมื่อโจมตี critical และเป้าหมายเนี่ยมีสัญลักษณ์เครื่องหมายอยู่ จะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมไปอีกหนึ่งครั้งครับ ทีนี้มาดู skill passive กันบ้างดีกว่านะครับผม ท่าแรกครับ พลังของเทพแห่งความตายนะฮะ เมื่อมีการโจมตีเกิดขึ้นนะครับ จะมีการ buff สองอย่างก็คือเพิ่มโอกาส critical ขั้นสอง และเพิ่มความแม่นยำของเอฟเฟกต์ขั้นหนึ่งเป็นเวลาสอง turn นะครับ ให้กับพันธมิตรพรแห่งงู เพราะฉะนั้นเวลาเอาน้องไปใช้อย่าลืมหาคนที่เป็นสายงูมาช่วยด้วยกันละกันเนาะ ส่วน passive ที่สองครับเมื่อติด critical นะครับจะได้รับมนต์ดำโทสะสาม turn ครับมนต์ดำโทสะคือเพิ่มความเสียหาย critical สามสิบเปอร์เซ็นต์และอัตราแม่นยำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังชาร์จเกจโจมตีเร็วขึ้นกว่าเดิมอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยครับพูดง่ายๆคือจะได้โจมตีครั้งต่อไปเร็วขึ้นนั่นแหละ และ skill สุดท้ายมนต์ดำภาระหนักครับเมื่อโจมตีในขณะที่ตนเองมีมนต์ดำโทสะก็คือเป็นผลของ skill ที่แล้วใช่ไหมอ่าจะเกิดเอฟเฟกต์สองอย่างครับคือชาร์จเกจโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์และเตรียมใช้งานมนต์ดำล้างนานหนึ่ง turn ครับมนต์ดำล้างเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ทั้งหมดสามอย่างอย่างแรกคือโจมตีศัตรูหนึ่งตัวอย่างที่สองคือโจมตีศัตรูทั้งหมด อย่างที่สามคือการโจมตีครั้งสุดท้ายจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมหนึ่งครั้งต่อเครื่องหมายหนึ่งอันของเป้าหมายนะครับซึ่งไอ้เครื่องหมายเนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถ stack ได้ทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกันนะครับ จากความสามารถของตัวละครนี้แนะนำว่าให้หาของที่บวกเกี่ยวกับ critical ติดตั้งไปเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดน้องเขา critical เมื่อไหร่จะมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นมากมายถูกไหมล่ะ ส่วนฮีโร่ที่แนะนำว่าให้ลงคู่กับน้องอีเวอเรสนะครับจะมีสามคนด้วยกันครับคนแรกเลยก็คือซิกรุนครับผมคนนี้ก็จะเป็นสายแทงเนาะเป็นสายงูเหมือนกันด้วยนะครับจะได้รับ buff สนับสนุนเต็มที่ส่วนคนที่สองคือเฟเดริกนะครับคนนี้ก็จะเป็นสายสนับสนุนนะครับและเป็นสายงูเหมือนกันไงก็จะได้รับ buff โบนัสไปอย่างเต็มประสิทธิภาพครับส่วนฮีโร่อีกคนหนึ่งที่เกมเขาแนะนำไว้ก็คือกษัตริย์อาเธอร์นั่นเองครับแต่พูดตรงๆว่าผมไม่รู้นะทำไมเขาถึงแนะนำกษัตริย์อาเธอร์ครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดู skill ของกษัตริย์อาเธอร์เนี่ยเขาจะสนับสนุนแค่พวกกระทิงด้วยกันเองไงซึ่งน้องเขาเป็นสายงูใช่ไหมล่ะก็จะไม่ได้รับผลเอฟเฟกต์ตรงนี้ ส่วนตัวผมแนะนำคาริซินมากกว่านะครับเหตุผลเป็นเพราะว่าน้องเขาเป็นสายงูเหมือนกันเลยเห็นไหมจะได้รับ buff โบนัสด้วยแล้วน้องเนี่ยเขามี skill เรื่องของการโจมตีและลดพลังป้องกันลดหลบหลีกอะไรเงี้ยก็จะเสริมสมรรถนะการโจมตีของปาร์ตี้โดยรวมได้ โอเคทีนี้เรามาว่าด้วยเรื่องของโครงการ Netmarble Partner Creator Plus กันสั้นๆกันแล้วกันนะครับว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่จะสนับสนุนเหล่า Creator นะครับรวมไปถึงแฟนคลับที่สนับสนุนเหล่า Creator เหล่านั้นอีกทีหนึ่งด้วยนะครับสิทธิประโยชน์ของคนที่เป็น creator ของโครงการนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่ามีคนที่มา support เราอะครับจ่ายเงินให้กับในเกมแล้วก็เราจะได้รับส่วนแบ่งมาเลย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและสามารถเลื่อน rank ได้ด้วยไปยัง Diamond เลยแต่ Diamond เนี่ยเราจะได้รับส่วนแบ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มีเงื่อนไขรองนะครับก็คือต้องมียอด Subscriber หนึ่งหมื่น คนขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็ต้องมีคน support ในโครงการนี้ หนึ่งพัน คนด้วยกันครับและพิเศษในช่วงนี้ครับทุกระดับเนี่ยจะได้รับโบนัสเพิ่มเติมอีก สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมเมื่อกี้ Diamond ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมรวมอันนี้ด้วยก็จะกลายเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับและนอกจากนี้เขายังมีภารกิจต่างๆให้เราทำด้วยนะครับพอเราทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะได้รับคูปองมาเอาไว้แจกจ่ายให้กับผู้ที่สนับสนุนเราได้อีกทีหนึ่งด้วยครับ สำหรับใครที่สนใจตอนนี้ก็สมัครได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหรือใครที่ไม่ได้อยากจะเป็น content creator แต่อยากจะสนับสนุนผู้ทำคอนเทนต์อีกทีให้รอวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์เดียวกันเลยครับไม่ว่าจะเป็น creator หรือว่าผู้สนับสนุนนะครับถ้าเป็น creator ก็คือสามารถสมัครได้แล้วเนาะ Apply to Creator M ได้เลยนะครับส่วนคนที่จะสนับสนุนเนี่ยมันจะมีปุ่มขึ้นมาบริเวณด้านขวาบนของเว็บไซต์นี้ แต่เนื่องจากคลิปเนี้ยทำก่อนที่ปุ่มมันจะงอกขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวสาธิตของเกม Solo Leveling ให้ดูกันละกันนะครับผมก็นี่แหละคลิกที่ปุ่มนี้เลยครับ แล้วก็ใส่รหัส Creator ที่ท่านผู้ชมต้องการสนับสนุนเข้าไปนะครับผม ถ้าเกิดนึกไม่ออกก็ใส่ Bluejova หรือว่าของผมเองนั่นแหละครับ ก็กด search ได้เลย เดี๋ยวเขาจะขึ้นรายละเอียดของโครงการขึ้นมาก็กด yes แค่นี้แหละก็เป็นการสนับสนุนแล้ว งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ใครที่สนใจเกมนี้หรือว่าสนใจโครงการแล้วก็ลิงก์ Download ทุกอย่างผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ